اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليلة عيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมุสลิมไทม์ยามเช้าแบบนี้ของทุกวันอาทิตย์นะครับ ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ได้เวลาละหมาดซุบฮีแล้วนะครับ ท่านผู้ชมหลายคนอาจจะละหมาดซุบฮีเป็นที่เรียบร้อยและรับชมรายการของเรานะครับ ท่านผู้ชมครับแน่นอนเมื่อเราพบกันย่อมมีเรื่องราวดีๆของสังคม ผมและทีมงานยังอยู่กันที่ชุมชนโรงกระโจมครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนที่นั่นครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย วันนี้เรามากันที่มัสยิดอิกอมะตุลอิสลาม ชุมชนโรงกระโจม ตำบลพิมลราช นนทบุรี โดยได้รับความร่วมมือและการประสานงาน พร้อมคำแนะนำจากกรรมการมัสยิดในการเข้าร่วมช่วยเหลือผู้เดือดร้อน วันนี้ทีมงานของเราได้เข้าเยี่ยมเยียนบ้านคุณรอบีอะห์อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ปัจจุบันเธออาศัยอยู่ในที่ดินวากาฟ ไม่ได้ประกอบอาชีพเป็นหลัก คนในละแวกนั้นเรียกเธอว่าโต๊ะย่า เธออาศัยอยู่กับลูกชายและหลาน ซึ่งหลานของเธอนั้นป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ส่วนลูกชายของเธอเองปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี มีอาชีพรับจ้างทั่วไป เคยแต่งงานมาแล้ว และเลิกรากับภรรยาไปกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
เอ่อทำอาชีพอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ทำแล้วค่ะ เมื่อก่อนยังมีสีผึ้งมาห่อบ้าง แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีอาชีพอะไรเลย อยู่กันสามคนค่ะ มีลูกชายแล้วมีหลานชาย อันนี้หลานชายคนหนึ่งป่วยอยู่โรงพยาบาล ก็อยู่กับลูกชายคนเดียว แล้วก็มีฉัน ลูกชายก็ ก็ ก็ไม่ดีเท่าที่ควร คือสมประกอบแต่แบบว่ายังไงอะ อายุห้าสิบแล้วอะค่ะ แต่ก็แบบดื้ออะ ดื้อบ้าง ดื้อบ้างไม่ดื้อบ้าง ก็ไม่ใช่ว่าจะเลวจน
ครับครับ อ่าเข้าใจแต่ไม่มีครอบครัว
ค่ะค่ะ ไม่มีค่ะ
คุณรอบีอาเองมีโรคประจำตัว ไม่ว่าจะเป็นความดันไขมัน รวมถึงโรคไขข้อ รายได้ของเธอมาจากบัตรผู้สูงอายุ แต่ก็มีผู้ใจบุญได้ทำอาหารและแบ่งเธอในทุกๆวัน และคนในละแวกบ้านใกล้เคียงก็จะรวมกันช่วยเหลือเงินทองเธอเป็นบางครั้ง
รายได้มาจากรัฐบาลเงินคนชราเจ็ดร้อยค่ะ
แค่นั้น
แค่นั้นเองค่ะ แล้วก็จะมีคนที่อยู่แถวโรงสวดอ่ะ
ครับ
จะให้แกงให้แกงวันละถุง ถ้าเสาร์อาทิตย์เขาหยุดเขาก็ไม่ได้ให้อะไร เสาร์อาทิตย์ก็ต้องหาทานเอง ก็เวลาไม่มีบอกตรงๆเลยนะคะ ก็ในซอยวากัฟอ่ะ เราอยู่ซอยวากัฟก็มีคนใจมุร้อนหลายคน บางทีเขาผ่านเห็นหลายๆวันเขาก็ย่าเขาจะเรียกกันตัวย่า ตัวย่าใส่มือเราร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลูกชายก็บางทีก็ทำงานบางทีก็ไม่ได้ทำงานเพราะผสมปูนนะทำก่อสร้างอย่างเงี้ย บางทีก็มีบางทีก็ไม่มี บางทีเป็นเกี่ยวกับลำไส้หมอนัดเราก็ไม่ได้ไปหรอกคุณ เพราะว่าเราก็ต้องค่ารถไปกลับก็สามสี่ร้อยเพราะฉันขึ้นรถเมล์ไม่ได้ ก็กินยาบรรเทาไปธรรมดา คือไอ้จะไปแบบหาหมอตามนัดตามนัดเราไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องค่ารถอะไรเงี้ย ก็ลำบากกันแหละแต่ว่าก็อยู่ไปก็คิดว่าเราให้แค่ไหนก็ก็อยู่ไปตามนั้นคิดว่าอยู่คุ้มแล้วล่ะเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยขอดุอาไปว่าขอให้เข้มแข็งจิตใจร่างกายแข็งแรงดูแลตัวเองได้ คือโดนไปหาข้าวทานอะไรเองได้ไม่ต้องรอใครอะไรอย่างเงี้ยขอให้โรคภัยบรรเทาออกไป เพราะเราไม่มีไม่มีปัจจัยที่จะไปหาหมอไปโรงพยาบาลอะไร
ทุกครั้งที่เธอละหมาด เธอต้องนั่งบนเก้าอี้ เนื่องจากข้อเข่าของเธอมีปัญหา เธอไม่มีโอกาสไปรักษาตัวอย่างต่อเนื่อง เพราะเธอไม่มีเงินเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ค่าหมอ และค่ายา ทุกวันนี้เธอละหมาด ขอดุอาให้เธอมีจิตใจที่เข้มแข็ง มีสุขภาพที่แข็งแรง และสามารถช่วยเหลือตนเองได้ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนซะกาตและผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน พร้อมถุงยังชีพให้กับคุณรอบีอะห์เพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า มิติของอาชีพแต่ละอาชีพนะครับ อาจจะแตกต่างกันไปตามพื้นที่ ปัตตานีเองนะครับ เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ ที่ทำเกลือหวานได้อร่อยมากเลยทีเดียว เราจะไปชมและเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ ในช่วงของแวดวงมุสลิมครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเกลือจากเหนือจรดใต้ มีเกลือภูเขา เกลือสินเธาว์ เกลือสมุทร และเกลือหวานจากดินแดนปัตตานีที่รู้จักกัน ซึ่งมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ มีการทำต่อเนื่องมาเป็นเวลายาวนาน ทำให้เกลือหวานกลายเป็นวัตถุดิบที่สำคัญ และเป็นหนึ่งมนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรมของภาคใต้ ในการปรุงอาหารของชาวปัตตานี และผู้คนในบริเวณใกล้เคียง องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีได้ส่งเสริมสนับสนุนการทำเกลือหวานให้กับพี่น้องในพื้นที่ได้มีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง ยังส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและการเรียนรู้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ทำนาเกลือก็คือเกลือหวานปัตตานีมีเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไร่ ภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีให้พี่น้องเกษตรกร ทำนาเกลือ เช่าพื้นที่ซึ่งจะมีพี่น้องที่ทำนาเกลืออยู่ตรงนี้ประมาณสามสิบรายด้วยกันในเนื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไร่ นะครับอันนี้เป็นส่วนที่ดินของอบจ.ในส่วนด้านหลังนั้นก็คือเป็นที่ดินของพี่น้องประชาชนเดิมซึ่งในขณะนี้ก็รกร้างไม่ได้ทำประโยชน์และ เพราะว่าจะมีบ้านจัดสรรเข้ามา แต่เราก็พยายามที่จะอนุรักษ์นะครับโดยที่พยายามที่จะเชิญชวนเกษตรกรที่ทำนาเกลือ สองสาม ตำบลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำบลตันหยงลุโละ ตำบลบานาและตำบลบาระโหมที่ยังมีสภาพของการทำนาเกลืออยู่นะครับรณรงค์ให้มีการทำนาเกลือ โดยที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นจะไปต่อยอดในเรื่องของการสร้างเป็นศูนย์สาธิตศูนย์แปรรูป นะครับซึ่งจะอยู่ด้านซ้ายมือผม นะครับจากนี้ไปประมาณสักห้าร้อยเมตรทำเป็นศูนย์สาธิตแปรรูปเกลือหวานนะครับให้เป็นสินค้าไม่ว่าจะเป็นสบู่ที่ทำมาจากเกลือไม่ว่าจะเป็นสปาเกลือ ซึ่งเราก็ได้ร่วมมือกับทางมอ.ปัตตานีแล้วก็วิทยาลัยชุมชนนะครับปัตตานีนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมและก็แปรรูปสร้างมูลค่าสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน พื้นที่เกลือตรงนี้ก็คือว่ามาตั้งแต่อดีตนะครับสมัยเจ้าเมืองปัตตานีนะครับสมัยนั้นก็ได้มีการทำนาเกลือ นะครับซึ่งเป็นเกลือ หวานนะครับเพราะว่ามันจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของน้ำทะเล เกี่ยวข้องกับสภาพพื้นที่ นะครับตรงนี้ขึ้นมาทำให้รสชาติของเกลือเนี่ยก็คือว่ามันจะกลมกล่อมนะครับเหมาะในการที่จะทำไปปรุงอาหารและก็ทำแปรรูปสินค้าต่างๆ ส่วนหนึ่งก็คือเราได้มีการปรับปรุงพื้นที่ซึ่งเมื่อก่อนก็คือว่าจะเป็นสภาพป่าด้านหลัง เราก็ได้มีการถางป่านะครับเพื่อขยายพื้นที่ในการทำนาเกลือ แล้วก็ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ไม่ว่าจะเป็นจุดเช็คอินไม่ว่าจะเป็นป้ายสะพาน แล้วก็ป้ายด้านหลัง นะครับและต่อจากนั้นก็คือว่าเราก็ได้มีการสร้างมัคคุเทศก์นะครับในการที่จะ ให้ความรู้ถึงวิธีการทำนาเกลือ นะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นก็คือว่าเราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์รณรงค์ออกตามสื่อวารสารของอบจ.ซึ่งกระจายไปยังทั่วประเทศไทยนะครับส่งไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่อยู่ในประเทศไทย นะครับเพื่อที่จะ ให้รับรู้รับทราบแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาแล้วเราก็ได้มีการ แจกจ่ายโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ไปยังโรงแรมต่างๆตามรีสอร์ทต่างๆเพราะว่าเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขาก็จะได้เข้าไปพักแล้วก็เขาจะได้เห็นภาพแล้วก็เห็น บัวชัวหรือว่าโปสเตอร์ที่เราได้มอบไปยังโรงแรมต่างๆ
Ya, kita sebenarnya suka datang Patani sebab sini makanan dia memang sedap lah. Uh, lepas tu uh, kita banyak tempat tarikan dekat Patani, makanan, tempat tinggal pun murah. Uh, kadang-kadang kita bawa anak kita pergi makan dekat Lamnok, semua itu. Uh, kita biasa pergi uh, Green Market, Green Market, lepas tu Patani Bazaar,
Green Market ya. Bazar.
uh, lepas tu dekat kampung, uh, on the way.
Tempat sejarah, tempat sejarah pernah pergi?
Ah, uh, Masjid Kerisik mesti pergi.
Masjid Kresek, okey, okey.
Masjid Kerisik pergi.
Rasa di Petani rasa macam mana duduk di Petani?
Ah, dia kita rasa selamat, rasa aman.
Selamat insya-Allah. ก็คือปลอดภัย
Ah, rasa aman, rasa selamat lah sini.
ปลอดภัย โอเคครับ
Makan dia pun, bawa keluarga pun, anak-anak pun suka sini.
Alhamdulillah.
Ah, dia punya itu.
ท่านก็บอกว่ามาปัตตานีเนี่ยมาในสามจังหวัดมีความรู้สึกก็คือว่าปลอดภัยแล้วก็อาหารการกินก็ถูกอร่อย แล้วก็ที่พักก็ถูกนะครับ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับหลายๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเกเซไม่ว่าจะเป็นมัสยิดกลาง ยามค่ำคืนก็ได้ไปเที่ยวกรีนมาร์เก็ตไปปัตตานีบาซ่านะสายมอนะครับ ก็มีความรู้สึกเป็นกันเองเกษตรกรทำนาเกลือเขาขายเป็นกิโลกิโลละประมาณสามสิบบาทยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทนะครับเพราะเขายังไม่ได้มีโอกาสที่จะแปรรูปตรงนั้นขึ้นมาซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยร่วมกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเราพยายามที่จะสื่อสารนะครับกับผู้ประกอบการโรงแรมนะครับโดยที่ว่าเราต้องการที่อยากจะให้เกลือหวานปัตตานีเนี่ยเข้าสู่โรงแรมดังๆนะครับจากส่วนกลางเพื่อที่จะนำเกลือตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยซึ่งเรากำลังที่จะคิดค้นหาวิจัยนะครับทำวิจัยอยู่นะครับรสชาติเกลือเกลือหวานของปัตตานีกับเกลือหวานที่อื่นเนี่ยรสชาติเป็นอย่างไรนะครับเพื่อที่จะได้ไปขายนะครับไปขายคุณสมบัติของเกลือหวานปัตตานีว่ามีคุณสมบัติโดดเด่นตรงไหนอย่างไรนะครับเกลือหวานปัตตานีก็มีแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับสวิตซอลเนี่ยก็คือว่ามีแห่งเดียวในประเทศไทยเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนในในประเทศและก็ต่างประเทศอย่างเช่นมาเลเซียนะครับมาจากมาลากานะครับได้มาเยี่ยมมาชมนะครับวิธีการทำนาเกลือแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับแล้วก็ก็เชื่อนะครับว่าเขาเหล่านั้นก็จะกลับไปแล้วก็ไปบอกเพราะว่านาเกลือถ้าเราไม่อนุรักษ์เราไม่ส่งเสริมเราไม่ขยายการผลิตก็คือว่าสักวันหนึ่งนาเกลือซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นก็จะหายไปเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับในประเทศและก็ต่างประเทศมาเยี่ยมชมแล้วก็มาดูวิธีการสาธิตในการทำเกลือและต่อไปเราก็จะเห็นผลิตภัณฑ์จากเกลือหวานของเราได้จำหน่ายออกไปสู่ท้องตลาดครับ
ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันในเรื่องราวของอิสลามนะครับ และในช่วงวันละหะดีษก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ท่านผู้ชมนั้นได้สัมผัสและนำไปปฏิบัติได้ อาจารย์อับดุลนาซิสพร้อมแล้วที่จะพบกับเราในช่วงของวันละหะดีษครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความจำเริญความเมตตาความปราณีความยินดีปรีดาจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ติดตามรายการทุกท่านพี่น้องครับกลับมาพบกันในช่วงดีๆแบบนี้ที่สร้างความนะฮะชื่นมื่นสร้างความปิตินะฮะให้นะตัวของเรานั้นได้เห็นค่าความสำคัญของการอยู่ร่วมกันในสังคมที่กว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินนั่นก็คือโลกใบนี้พี่น้องครับนะถ้าโลกใบนี้ขาดซึ่งรอยยิ้มนะโลกใบนี้คงไม่สวยงามถ้าหากโลกใบนี้นะขาดซึ่งรอยยิ้มแล้วนะฮะการอยู่ร่วมกันการพูดคุยกันมันก็คงไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นรอยยิ้มมีความสำคัญในชีวิตของเราอย่างมากมาย นะฮะและโดยประเทศไทยของเรานี่เขาเรียกว่าสยามเมืองยิ้มนะนี่คือสิ่งที่นะสมควรที่จะให้เกิดแต่ว่าอิสลามได้สอนยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ อิสลามเป็นศาสนาที่นะให้มีความนะนอบน้อมถ่อมตนให้มีนะฮะรอยยิ้มนะกันอยู่ตลอดเวลานะเพราะอิสลามนะไม่นะไม่พึงและไม่ปรารถนาที่จะให้คนใดคนหนึ่งนะเจอกันนะแล้วก็พบเจอกันแล้วก็เขาเรียกว่าหน้างิ้วคิ้วขมวด แต่อิสลามนะเมื่อคนเจอกันเมื่อเจอเจอกันหนึ่งด้วยกับการทักทายถ้าเป็นมุสลิมด้วยกันก็ทักทายด้วยกับการให้สลามอัสสลามุอะลัยกุมและมีรอยยิ้มให้แก่กันและกัน ดังนั้นอิสลามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกกับพวกเรานะครับว่า อัตตะบัสซะมุฟีวะจฮิอะคีกะซอดะกะฮ์ การที่เรามีรอยยิ้มบนใบหน้ากับพี่น้องของเราถือว่าเป็นการทำซอดะกอฮ์ การทำซอดะกอฮ์ภาษาไทยแปลว่าอะไรครับภาษาไทยแปลว่าการทำทาน การทำบุญ ถือว่าการยิ้มนี่เป็นการทำบุญของคนยากจนก็ว่าได้ ดังนั้นใครๆก็สามารถที่จะทำบุญหรือว่าทำทานได้ตลอดเวลา ไปเจอหน้าใครไปเห็นใครไป คุยกับใครด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ถือว่าเราทำบุญกับเขาแล้วบางครั้งไม่ได้พูดคุยอะไรด้วยซ้ำไป เวลาเราไปเจอใครและด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มเนี่ย มันเปรียบเสมือนการเปิดหัวใจที่จะยอมรับสิ่งดีๆซึ่งกันและกัน การยิ้มนี่หมายถึงว่าส่งบ่งชี้ถึงความนอบน้อมบ่งชี้ถึงว่าคนคนนี้ไม่ได้หยิ่งไม่ได้พยองไม่ได้โอหังในสิ่งที่ตนเองนั้นน่ะได้มีอยู่แต่แสดงถึงความนอบน้อมถ่อมตนแสดงถึงนะฮะความนะฮะ ความยินดีปรีดาในใบหน้าที่สวยงามรอยยิ้มมันสร้างความสวยแห่งใบหน้า ว่าคนคนนี้น่าคบ คนคนนี้น่าเจรจาคนคนนี้น่าพูดคุยด้วยอันเนื่องด้วยจากรอยยิ้ม ดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนะนะเวลาไปนมาซนะกับบรรดาซอฮาบะห์ที่มัสยิด พอนมาซเสร็จท่านนบีก็ได้อ่านกุรอานได้ซิกรุลลอฮ์แล้วก็ได้นั่งพูดคุยกับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบี พอได้พูดคุยเสร็จเรียบร้อยนะ นะ บรรดาอัครสาวกนะครับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีก็ได้พูดคุยเรื่องราวต่างๆแล้วก็ได้สร้างรอยยิ้มให้กับใบหน้าของท่านนบีและท่านนบีก็ได้ยิ้มก็ได้หัวเราะกับกับใครครับกับบรรดาอัครสาวกของท่าน นะนี่แสดงถึงว่าท่านนบีเองก็ได้มีรอยยิ้มดังนั้นวันนี้นะอยากจะฝากสิ่งนี้ให้กับพวกเราว่าเราต้องมีรอยยิ้มนะกับคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ใกล้ตัวเราวันนี้เราไม่ต้องนะฮะไป มีรอยยิ้มกับคนที่ไกลตัวเริ่มตั้งแต่คนที่ใกล้ตัวเราแล้วท่านจะพบสิ่งดีๆในชีวิตของท่านเพิ่มขึ้น ถ้าท่านมีรอยยิ้มนะกับคนที่อยู่รอบข้างคนมีรอยยิ้มก็อยากที่จะคบค้าสมาคมด้วยแล้วก็อยากที่จะทำงานด้วยอยากที่จะพูดคุยด้วยแต่การที่เราไม่มีรอยยิ้มการที่เราหน้าบึ้งหน้างอหน้าหงิกถามว่าจะเจรจาจะพูดคุยก็ไม่อยากจะพูดคุยแล้วนะสิ่งที่นะผลลัพธ์ของการที่เรานั้นไม่มีรอยยิ้มเนี่ยมันจะทำให้เราน้อยๆเนี่ยตามหลักนะของนะการแพทย์แน่นอนใบหน้าจะแก่อย่างแน่นอนนะคนที่มีรอยยิ้มใบหน้าจะสาวจะเปล่งปลั่งอยู่ตลอดเวลาดังนั้นพี่น้องครับรอยยิ้มที่มาจากหัวใจรอยยิ้มที่ออกมาจากนะเบื้องลึกของหัวใจและแสดงให้คนอื่นได้เห็นนะว่าเรามีความนะจริงใจต่อเขาจะทำให้สังคมนั้นอยู่ดีอินชาอัลลอฮ์เราก็จะเป็นคนดีและเป็นคนที่ศาสนานั้นนะสนับสนุนให้เราเป็นคนดีแบบนี้ตลอดกาลวันนี้ก็ต้องจากลากับท่านพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
และนี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ นายสมัครขามเขตประธานจัดหาทุนและก่อสร้าง นายการิมูลามูลาคารอิหม่ามประจำมัสยิด ขอเชิญร่วมงานเปิดอาคารมัสยิดมิตรภาพไทยปากีสถานในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มัสยิดมิตรภาพไทยปากีสถานถนนมหาเศรษฐ์เขตบางรักกรุงเทพมหานครตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาโดยมีอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาเป็นประธานในพิธีนายอารีวงศ์อารยะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานอำนวยการ นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานจัดงาน และพบกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มัสยิดมิตรภาพไทยปากีสถาน คนทุกคนอยู่ในโลกดุนยาแต่พี่น้องมุสลิมนั้นต้องมีความเข้าใจว่าจะต้องเป็นคนที่อยู่ทั้งในโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์ถ้าหากว่าหลงในโลกดุนยาแล้วเขาจะต้องเสียใจในโลกอาคิเราะห์อย่างแน่นอนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์โลกดุนยาเปรียบเทียบกับโลกอาคิเราะห์เฉกเช่นบุคคลหนึ่งในหมู่พวกท่านนำนิ้วชี้จุ่มลงในน้ำทะเลแล้วนำขึ้นมาจงพิจารณาเถิดว่าน้ำซึ่งเปียกนิ้วชี้นั้นมีปริมาณเท่าใด บันทึกโดยมุสลิม